ก็กราบขอเรียนเชิญด้วยความเคารพ แล้วก็กราบสักการะหลวงพ่อจงองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกเนาะมื้อนี้
บรรดาพ่อแม่พี่น้องเดินไปเพียงเดียว
อันนี้อยู่วัดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนาะ
นะครับเพราะว่าหลวงพ่อจงองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นประดิษฐานนะครับอยู่ที่แท่นบูชาให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องเดินทางไปเห็นบรรดาพ่อแม่พี่น้องสามารถจะมาถวายที่ความศรัทธาซึ่งครูบาองค์ใหญ่ได้มาใช้ไปบูชาหลวงพ่อแล้วนับว่าเป็นโอกาสดีของบรรดาพ่อแม่พี่น้องศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่แม้อาจารย์สัมปันโน
สวยงาม สวยงามมาก
บาททุกตังของบรรดาพ่อแม่พี่น้องนั้นได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อันนี้น่าจะเป็นอัน
ก่อนที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องจะนำจตุปัจจัยของท่านใส่ไปในตู้บริจาคเราอธิษฐานเสียก่อนครับเขาบอกว่าการทำบุญเราต้องอธิษฐานการให้ทานเราต้องกรวดน้ำอธิษฐานยังไงเลยครับก็เช่นว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเราสูญหายตายจากโลกนี้ไป
กำแพงเก่าเนาะ เป็นกำลังสร้าง พระคาถาหมอชีวก
เราไม่รู้หรอกว่าเขาเหล่านั้นมีความสุขหรือมีความทุกข์
หมอชีวกเพิ่นก็เป็นอัน
เราก็ต้องกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขา
หมอที่ดูแลรักษาพระพุทธเจ้าเนาะ
ดังสุภาษิตคำกรเขากล่าวไว้ว่าเมื่อท่านมาถึงวัดหน้าต่างนอกกันในวันนี้ขอให้ท่านนั้นจงตั้งดวงฤดีไว้ให้มั่น คิดถึงกุศลผลแห่งดีที่ผูกพัน จิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วแผ่ไป
มณฑปหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อจง
แผ่เมตตาทั่วไปให้คนอื่น ทั้งรักชื่นเกลียดชังแต่ครั้งไหน ขอให้เขานั้นได้ดีมีสุขใจ แม้นโพยภัยหรืออมิตรที่คิดชัง แล้วใจเราจะสบายคลายเล่าร้อนเพราะจิตผ่อนความเครียดแต่หนหลัง อานีคาสุขีอัตตานังทางพุทธังด้วยก็จิตคิดทีเอ่ยฉะนั้นในวันนี้บรรดาพ่อแม่พี่น้องเดินทางมาถึงก่อนจะไปใช่ไหมครับ พระเดชพระคุณหลวงปู่แม้นอาจารย์สัมปันโนท่านไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะมอบให้กับศรัทธาบรรดาพ่อแม่พี่น้องศิษยานุศิษย์ก็มีแต่พรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะภาระปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเดินทางกลับโดยความสวัสดิภาพสวัสดีมีชัยขอให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีข้าวอย่าได้ขาดหม้อทองอย่าได้ขาดสร้อยก้อยอย่าได้ขาดแหวนแขนอย่าได้ขาดกำไล
หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อจง
ให้เหลือกินเหลือใช้กันทุกคนครับ โยก10 นิ้วขึ้นประนมก้มศีรษะ กราบคุณพระรัตนอาทิไสย ยึดพระคุณเป็นที่พึ่งหนึ่งในใจ ขอปวงภัยหมู่มารอย่ารามรอน ด้วยกุศลดลจิตสิ่งคิดแต่ง
คนบ่ค่อยหลายปานใด
ก่อนสำแดงหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จจอมมุนินชินวร กราบขอพรคุณพระช่วยอำนวยชัย
หอมดอกอิหยังน้อ
ขอถวายความเคารพ ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณดวงวิญญาณอันใสบริสุทธิ์
สาธุโมทนาสาธุบุญนำกันเนาะ หลวงพ่อจง สัตว์ป่าหิมพานต์เห็นบ่ หลวงพ่อจง ของใช้ หลวงพ่อจง ของใช้บางส่วนของหลวงพ่อจง ตุ๊กตาที่หลวงพ่อจงใช้พิจารณาธรรม